กลับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อยู่กับ HacLiT กับตุ๊กตาของเนียโคริภาคที่สอง อาร์ ดี แอล ซี ภาคเสริมนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาสับคันโยกเลย ไม่เป็นการพูดพร่ำทำเพลง เอาคันโยกออกมาสับคันโยกลง ที่ห่างไกล ตรงไหนวะ อ๋อตรงนี้มุมมองนี้ไม่เห็นสวิตช์ ทางขวาไปได้ไหม เดินไปไหนเนี่ย เดินวุ่นกันเลยแต่ละคน โอ้แต่เมื่อกี้มันเดินไปไหนวะ ที่ห่างไกล แล้วมุมมองนี้ด้วย น่าสงสัยเฮ้ยโน้ตไอ้นั่นหายไปแล้ว ตรงนี้เปล่า อืม เสียงจากที่ไกลๆ เฮ้ย เดี๋ยวทำไม ไม่พื้นมีอะไรด้วย ตู้ที่หนัก เสียงที่ไกลๆ บันไดที่ชำรุด อ่าเปลี่ยนมุมมองนี้ก่อน โอเค ทำไมกำแพงมันต้องมีเลือดอะไรด้วยวะเนี่ย บ้านหลังนี้มันแปลกจริงๆนะ ผมว่ามันไม่ได้เกิดที่ยูริหรอก มันเกิดที่บ้าน โอเค ประตูล็อกอีกจากอีกฝั่ง อันนี้ไม่มี คันโยก ผมว่าน่าจะเป็นตรง ทางขวาที่มันมีหินบังอยู่ ใช่ไหม นี่ไงใช่ด้วยระเบียง เป็นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย บ้านหลังนี้คงบิดเบี้ยวเพราะผลข้างเคียงของเวทเวลา เขาไม่นำในโหมด แพลตฟอร์ม กด Z เพื่อกระโดด เนียโทรุกระโดดได้สองครั้ง ขณะที่ตัวละครกระโดดกดปุ่มลูกศร บนเพื่อพุ่งตัว ยังไงวะเนี่ย ใคร ทำไมมันมีกระโดดด้วย เราลองเดินนะ มาไหนวะเนี่ย ประตูปิดสนิทแต่มีข้อความเขียนบางอย่างไว้ เมื่อพระอาทิตย์และพระจันทร์ส่องแสง นี่เหรอ กับ พระจันทร์ อะไรวะเนี่ย ฮะ อ๋อมันเป็นอ๋อมันเป็นตู้หนังสือ เฮ้ยอะไรอะ สีเทียนสีแดงเก็บมาเลย ขึ้นได้ด้วย บันทึกงานวิจัยอ่าน แต่คนในช่วง ฝันหลายคนฝันในช่วง การนอนหลับแบบ อาร์ อี เอ็ม อ่าแบบมีการ กรอกตารวดเร็ว แต่ไม่ใช่ว่าความฝันจะปรากฏขึ้นทุกคืน เมื่อคนเราสามารถฝันแบบชัดเจนได้มากขึ้นฉันจึงได้ทำการวิจัย ผลจากการทดลองแสดงให้เห็นว่าถ้าสมองได้รับแสงจันทร์ขณะหลับความฝันจะชัดขึ้น อ๋อ นารุโฮโด นี้น่าจะเป็นห้องโอเค โอ้โหอยู่นี่ มาทำอะไรอยู่นี่จ๊ะ อยู่สักไกลเลย เปลี่ยนเป็นมุมมองเราอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ มีคำปรากฏขึ้นบนไดอารี่ที่เคยว่างเปล่า ตุ๊กตาหมีตัวโปรดของฉัน เจ็บหนัก มีคนทำแขนมันขาด ฉันก็เลยคิดว่าจะส่งมันไปให้ร้านตัดเย็บที่ดีที่สุดในเมือง ความว่าไง เฮ้ยเปลี่ยนมุมมองได้ด้วย ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า เข้ามาไม่มีอะไรแล้ว ตุ๊กตาก็ยังอยู่เหมือนเดิม โอเค โอ้โห เกลียดมุมมองนี้จัด อ๋อเอ้ยมันมี กระ กระ กระโดด ไม่กระโดดทำไมเนี่ยขึ้นหลังคาเหรอ เฮ้ย ห้องนี้ อุ้ยสีเทียนสีน้ำเงิน ได้มาวะ เดี๋ยวเดี๋ยวตรง เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้จะออก เดี๋ยวมีเชือกอะไรอีก หนังสือมากมายก่ายกอง ได้รับประดับรูปพระจันทร์ มาห้องนี้มีอะไรมั่ง ได้รับประดับของพระอาทิตย์โอเค แต่ตรงเนี้ยคืออะไรเนี่ย มีเชือกด้วย อืม พระอาทิตย์สองแสง เฮ้ยนี่ไง ประดับ ของพระอาทิตย์ หรือต้องใช้ตรงนี้วะ โอ้โหใหญ่เป็นเริ่ม โอเค แล้วก็ประดับ พระจันทร์ใส่ไป เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนี้ปะ เหมือนพระจันทร์ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีโต๊ะ ต้องเก็บไว้ดีๆไม่ให้หักอีก ไม่คุยกันหน่อยเหรอ ฉันว่าพวกเราต้องทำอะไรบางอย่างที่นี่นะ ยูรินึกอะไรออกหรือเปล่า ขอเวลาหน่อย ฉันมีความรู้สึกแปลกๆที่บอก ที่บอกฉันว่าเราควรวางตุ๊กตาบนพวกนั้นน่ะ โอเคบอกฉันมาสิว่าโต๊ะอยู่ไหน ยูริเธอมองไม่เห็นเหรอ อยู่ตรงนั้นไง น่าสนใจดีนี่ ตุ๊กตานี่เหรอ ตุ๊กตาผมขาว แล้วทำไมชอบเข้ามาห้องนี้จัง มีอะไรวะ แล้ว โอเค เปลี่ยนมุมมองนี้ แล้วจะทำยังไงให้มันวางได้ ให้ตุ๊กตา ผมขาวด้วยเอาไป เรามาใส่ผมดำ วางอย่าง เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ให้ อยู่ใกล้ไปมันเลยให้มัน โอเค วางเรียบร้อย น่าจะได้แล้วมั้ง ก็น่าจะหมดแล้วปะ มันมี save ด้วย save ก่อน นี่ part part สอง ประตูยังเปิดไม่ได้อ้าว ทำอะไรไม่ได้ด้วย อยู่ไหนโอ้โห มันปีนขึ้นทุกอันเลยเนาะ อ๋อ มันอาจจะต้องมาระบายอีกทีเหรอ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราไปมอบเทียน โอเค โอเค นี่ แล้วก็ให้สีเทียนสีแดง ต่างคนมันต่างมองไม่เห็นนะเนาะ โอเค นี่วาดจุ๊บจุ๊บจุ๊บ พระอาทิตย์ โอเค เปลี่ยนเป็นสีเดิม เนี่ยประตูเปิดแล้วไงยูริ ประตูเปิดเองล่ะ อืมถ้าเธอเข้าไปก็ระวังตัวหน่อยล่ะ อ๋อแปลว่าคือเราจะไม่เข้า เราเราเข้าไปเองก็ได้ โว้ โว้ ยินดีต้อนรับสู่เวทีหมี ฉันเคยเจอพวกเธอมาก่อนนี่ พวกตุ๊กตาหมีพูดได้ คราวนี้อยากให้ฉันทำอะไรล่ะ แล้วจะให้ฉันทำอะไรหรอ เธอเป็นแมวที่ฉลาดจริงๆเราอยากได้ตาที่ถูกขโมยคืนมา เห็นตาสีดำสองดวงบ้างหรือเปล่า หมายความว่ายังไงน่ะ ตาของใครที่ถูกขโมยหรอ ความลับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าบอกไม่ได้ พวกเราแค่อยากให้เธอมาเล่นกับพวกเรา จะชนะหรือแพ้พวกเราก็จะบอกความลับกับเธออยู่ดี บอกมาเลยไม่ได้หรอ รู้หรือเปล่าว่าทำไมตุ๊กตาหมีหลายตัวในบ้านหลังนี้ถึงสนใจเธอ ไม่ใช่ว่าเพราะฉันผ่าท้องตุ๊กตาหมีไปหรอ ไม่ไม่ไม่ใช่เลย พวกเรามองดูเธอเพราะตาที่ถูกขโมยไปอยู่ในกระเป๋าเธอ ตาไหนวะ อยากรู้ไหมว่าทำไม เธอต้องเล่นเกมกับพวกเราแล้วพวกเราจะช่วยเธอสืบหาความจริง รู้เอ่อ อยากรู้ไหมว่าทำไม อ๋อ จะพูดซ้ำกันทำไมวะ เดี๋ยว สองต่อหนึ่งมันไม่แฟร์นะ ยูริ <laughs> ฉันเองก็สนใจความลับที่พวกเธอจะบอกเหมือนกันเจ้าพวกตุ๊กตาหมี เพราะงั้นให้ฉันร่วมวงด้วยแล้วกัน ว้าวไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะได้เล่นกับยูริ แล้วกติกาแล้วกติกาเป็นยังไงล่ะ มีลูกบอลสองลูกอยู่ ตรงนี้ต้องโยนลูกบอลให้ลงพื้นสนามฝั่งตรงข้าม ฝั่งไหนที่มีลูกบอลตกถึงพื้นก่อนจะถือว่าแพ้เข้าใจแล้วใช่ไหม ยังไงอ่ะ ก็คือ อ่า แล้วก็อยากมาเป็นตัวถ่วงฉันละเนียโทรุ การอ่านคำนั้นมันอ่านอ่านมา ในขณะที่รับลูกบอลถ้าตัวละครหันหน้าขึ้นข้างบนลูกบอลจะตกลงไปบริเวณครึ่งบนของสนาม ในขณะเดียวกันถ้าตัวละครหันหน้าลงข้างล่างลูกบอลจะไปตกลงที่บริเวณครึ่งล่างของสนาม ถ้าตัวละครหันไปทางซ้ายขวาลูกบอลจะไปตกที่บริเวณกลางสนาม ท่านผู้เล่นก็คุม อ่าฮะ ขณะที่รับลูกเพื่อส่งลูกบอลเร็ว อ่ากดปุ่ม Z เนี่ยทูรู้และขยับได้สองช่องอย่างรวดเร็ว ถ้าผู้เล่นควบคุมยูริ ดับเบิลคลิก เมาส์ซ้ายยูริจะแทรกแซงการกระทำของพวกตุ๊กตาได้ ทำให้ชะงักระยะสั้น แต่ความสามารถนี้จะทำให้เจอ ทำให้จอสั่น ใช้ สั่นขนาดใช้งานและมีระยะเวลา cooldown อะไรวะเนี่ย สอง หนึ่ง เดี๋ยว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  เปลี่ยนเป็น แล้วแทรกแซงไงอ่ะ โอเค เดี๋ยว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  รับบอลได้อยู่รับบอลได้อยู่ เวเลย โอ้ย เราจะไม่ให้มันมามันมันเดินไวมากเลยนะ เออ เดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน แทรกแซงระยะสั้น ไม่นี่ลงพื้นโอ้ไม่ลงเว้ยเวนอะไรวะเนี่ย ไม่ให้ไปไม่ให้ไปมานี่ โอ้ลูกบอลไปช้า หันหน้าลงหันหน้าลง ไปไหนไปไหนไม่ให้ไปไม่ให้ไปโอ้โหมัน แม่งจะไม่จบสักทีไม่จบสักทีเนี่ย หันหน้าลง โอเคเฮ้ยไม่ให้มามาทำไมมาทำไมไม่ให้มามาทำไมให้อายบ้านนะบ้านน้องไม่ต้องดีจริงๆ เฮ้ยไม่ทันต้องดูลูกบอลด้วยอะ เดี๋ยวเราเรารอแทรกแซงเดี๋ยววิ่งเยอะ เดี๋ยวโทรุเล่นเล่นเองให้หมดเดี๋ยว โอเคโอเค มันจะเป็นแพ้ภัยตัวเองปะเนี่ย เราจะขัดขวางได้ในระยะสั้นๆ โอ้โหมันยังเดินไปได้นะ เมื่อไหร่จะจบเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าแย่งกัน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เวียนเลย ทำอะไรไม่ได้ลูกบอลมันช้า เออนี่ไงบูทลูกบอลได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว เดี๋ยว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  ขัดขวางไม่ทันเวียเลย เอา อ่าไม่นะพวกเราแพ้ ทำไมแค่กับตุ๊กตาหมีตาบอดก็ยังเอาชนะไม่ได้กัน อย่าแมวโง่ เฮ้ยขอโทษเมื่อกี้เพ้อกด เอาละถึงแม้พวกเราจะแพ้แต่ตุ๊กตาหมีพวกนั้น ก็ยังไม่ได้ก็ยังได้สิ่งที่ต้องการ บางทีพวกเรานั้นคงเป็นแค่หุ่นเชิดที่ตกอยู่ภายใต้คำสาปก็ได้ รับรู้ได้ว่าเจตจำนงของพวกมัน ของพวกนั้นมาจากใครบางคน แต่พวกนั้นก็ไม่ใช่ศัตรูของพวกเราหรอก ยูริเป็นอะไรไหม มีอะไรหรอ ไม่ไม่ต้องห่วง เวทมนต์นี้ทำให้ฉันเหนื่อยนิดหน่อยนะ เหนื่อยจริง ไม่ต้องเป็นห่วงฉันจะดูแลฉันจะช่วยเธอจนถึงที่สุด อย่าฝืนตัวเองนะยูริ พูดตามตรงคืนนี้ฉันมีความสุขมากเลยฉันไม่ได้มีความสุขแบบนี้มานานแล้ว ยังไงก็ตาม ฉันยังติดคำขอโทษเธออยู่เนียโทเนียรุโทรุ ฉันเป็นฉันเองที่ขโมยตุ๊กตากระต่ายไป และฉันก็เป็นคนทำกับดักพวกนั้นเพื่อล่อให้เธอมาที่นี่ แถมยังสวมรอยเป็นเนียโคริเพื่อรั้งให้เธออยู่ที่นี่อีกด้วย ฉันขอโทษนะที่ทำแบบนั้นกับเธอ แต่ที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อเอาพี่ฉันกลับมา ฉันคิดไปว่าเธอคือพี่เป็น เป็นคนเดิมแต่ไหนแต่ไร แต่สูญเสียแค่สูญเสียความทรงจำในฐานะยูโรไป เนโคริบอกฉันว่าเธอไม่ใช่ยูโร ฉันไม่เชื่อยายนั่นแต่เธอก็เอาแต่พูดแบบเดียว พูดตามตรงฉันเองก็รู้ว่า อ่าก็ฉันเองก็รู้ตัวว่าเธอไม่ใช่โคริตัวจริง คือว่าไม่รู้สิ ฉันรู้ว่าพี่รักแมวแต่ฉันไม่เชื่อว่าพี่จะยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยแมว เธอเธอพูดอย่างนั้นได้ยังไงกัน เธอบอกว่าเนียโคริเป็นคนแรกที่เห็นเธอตอนที่เธอ อ่าตอนที่ตื่นขึ้นมาใช่ไหม ยายนั่นต้องรู้ความจริงเกี่ยวกับการตายของพี่ฉันแน่ แต่ยายนั่นเอาแต่หลีกเลี่ยงฉันไม่มีโอกาสให้ฉันถามเลยอ่ะ ก็จริงนะ โทรุพวกเรารู้จักกันมาตั้งแต่ที่ยูโรช่วยเธอ แล้วพากลับมาที่นี่ใช่ไหม ถึงฉันจะไม่ชอบแมวนัก แต่ฉันต้องบอก บางอย่างกับเธอ อย่างแรกฉันไม่คิดว่า จะยังมีคนอยู่ตามท้องถนน ขณะที่โรคระบาดยังแพร่เชื้ออยู่ อย่างที่สองเวทมนต์นั่นมันแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะไล่คนเดียว เพราะต้องปลิดชีพตนเองแล้วสังเวยร่างนั้นก่อนแต่ศพใช้เวทมนต์ แต่ศพใช้เวทมนต์ไม่ได้ ถึงตอนนี้ฉันจะจำเรื่อง ที่เป็นแมวได้แล้ว แต่ความทรงจำก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ฉันจำได้ว่ายังมีบางคนอยู่ในเมืองเพราะว่าใช้เวทมนต์ปกป้องตัวเองได้ และเนียโคริเจ้าของร้านตัดเย็บเป็นหนึ่งในคนพวกนั้น เดี๋ยวนะฉันรู้สึกถึงพลังงานแปลกๆไหลเวียนอยู่ในนี้น่ะ พวกเราออกไปคุยกันข้างนอกเถอะ เดี๋ยวนะ ไอ้ตู้ข้างบนคืออะไร แสงจันทร์สีเลือด หมายความว่าไง เดี๋ยวนะ เปลี่ยนมุมมองได้ปะ เฮ้ย กระจกสีดำ โอเค ว่าแล้วมันต้องมีอะไร ประตูปิด อ๋อ มีประตูนี้เปิดอย่างเดียว มา เรามาคุยข้างนอกกัน เดี๋ยวเซฟก่อน อันดับแรก เฮ้ย ยี่สิบห้า นาทีแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอจะ part เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เสียเวลากับไอ้แข่งลูกบอลมากเลย โอเคสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ bye bye ครับ บ๊ายบาย
You, without you.